คูโบต้า 36 แรง SP นะเป็นตัว SP นะครับราคาเริ่มต้นที่ 220,000 บาท มีดันหน้ามีผานหลังนะ เช็ครวมๆให้แล้วเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันให้ เช็ครั่วซึมให้แล้วนะครับใครสนใจนะครับ มีอยู่ 2 คันนะครับสำหรับตัว SP นะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ถูกกว่าอีกคันนึงนะครับ คันนี้ขายอยู่ที่ 220,000 บาทนะครับยางหลังใหม่ครับ เครื่องยังดีอยู่เกียร์ยังดีนะครับ ใช้งานได้ปกติครับ แต่ว่าก็จะเป็นสภาพเกรดรองลงมานะครับ ก็220,000 บาทนะครับ อยากได้ก็เข้ามาทดลองขับเข้ามาดูนะครับ ชอบก็อุดหนุนนะครับ ไม่ชอบก็ยังมีรถให้เลือกอีกเยอะเลยนะครับ220,000 บาท อีกคันนะครับ คันนี้เลย 265,000 บาทนะครับ ก็จะสวยกว่าคันเมื่อกี้นะครับสภาพก็จะดูเนียนๆกว่านะครับ ยางก็ ยางหลังใหม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ 265,000 บาทนะครับ 0947064430 นะครับ ก็เข้ามาเลือกดูนะครับ ชอบ36 ก็อุดหนุนนะครับ แต่มองว่า 36 มันนานแล้ว ก็มองพวก 40 แรง พวก50 แรงนะครับ ราคาก็พิเศษครับ ช่วงนี้ก็มีส่วนลดสูงสุดถึง 50,000 บาทนะ เป็นช่วงจัดโปรนะครับ ช่วงจัดโปรนะครับ ใครที่ซื้อช่วงนี้ก็ รับพิเศษไปเลยนะครับ40 แรงนะครับเสี่ยอ้วนก็จัดโปรเลยนะครับ 310,000 บาทนะคันนี้นะ เครื่องดีเกียร์ดีมีรับประกันนะครับ 310,000 บาท มีคันนี้แล้วก็ SP อีกหนึ่งคัน จอดอยู่ตรงไหน ตรงนี้เลย สลับไปสลับมาครับเป็นตัว SP ด้วยครับ1คัน ก็ราคาเดียวกัน 310,000 บาทนะ ถือว่าราคาดีนะครับ จัดโปรให้นะครับ เครื่องดีเกียร์ดีทุกอย่างปกตินะ สนใจก็เป็นโปรหน้าฝนนะครับ เข้ามาดูกันนะครับ 202,000 260,000 310,000 มีทั้ง SP นะไม่ใช่ SP นะครับ ราคานี้รวมจัดส่งถึงบ้านลูกค้าเลยนะครับไม่ได้คิดค่าขนส่งเพิ่มนะ ตรวจเช็คให้ฟรีครับ ส่งถึงบ้านลูกค้าด้วย สนใจก็ เข้ามาเลือกดูนะครับ สวัสดีครับ